แกงเทโพกันนะฮะ วันนี้อาจารย์เบสจะทำแกงเทโพนะครับ ก็เตรียมผักบุ้งหั่นนะครับ คือเอาแต่ฝักอ่อนๆนะครับ บางคนโคนมันจะแก่ไปก็ไม่เอานะฮะ แล้วก็วิธีการเตรียมผักบุ้งนะ จะให้อร่อยก็คือต้องขยำขยำมันนิดนึงอย่างนี้นะครับ ขยำขยำมันนิดนึง เพื่อให้ ผักบุ้งมันนิ่มนะครับ แล้วเวลาอันนี้มันจะ อร่อยนะครับ นะครับ ก็คือหมูหรือไก่ก็ได้นะครับ แต่อาจารย์เบสเลือกทำเป็นไก่ เพราะภรรยาอาจารย์เบสไม่กินหมูไม่กินมันนะครับ ก็หั่นก็ให้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราแกงแล้วหมูหรือไก่นะมันจะหดลงมาอีกนะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือใบมะกรูดนะครับ เอามาฉีกเนาะ วิธีการฉีกก็คือพับครึ่งใบนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ นะครับ คือพริกชี้ฟ้าแดงนะครับ ก็เอาพริกชี้ฟ้าแดงมาหั่นให้เป็นแว่นๆอย่างนี้นะครับ อันต่อไปนี่คือขาดไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือ ลูกมะกรูดนะครับ หัวใจหลักของแกงเทโพเลยนะครับ เอาเม็ดออกด้วยนะ มันจะได้ไม่ขม วันนี้อาจารย์เบสก็สะดวกใช้ กะทิกล่องนะครับ ถ้าใครใช้กะทิสดก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ เตรียมของเสร็จแล้วเราก็จะไปทำกันเลยนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีอยู่แค่สามอย่างเท่านั้นก็คือน้ำตาลปี๊บ นะครับ ส้มมะขาม หรือมะขามเปียกนะครับ แล้วก็น้ำปลานะครับ พร้อมแล้วไปกันเลย ทำกันเลยนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะ ก่อนอื่นเปิดกระทะก่อนนะครับ แล้วก็ จุดไฟนะครับ แล้วก็วางกระทะลงไปเลย จะเป็นกระทะหรือหม้อก็ได้นะครับ ทำตามสะดวกนะครับ แต่ถ้าผักบุ้งเยอะควรใช้กระทะนะครับ เราก็เอากะทิลงไปเลยนะครับ พอกะทิ เริ่มเดือดนะครับ เราก็ มาคนกันให้กะทิมันแตกมันนะครับ นี่ก็จะทำให้ กะทิหอม นะครับ และแตกมันอร่อยและสวยนะครับ ต่อไปก็คือใส่พริกแกงนะครับ ใส่พริกแกงลงไปแล้วก็ คนให้เข้ากับกะทินะครับ มันจะหอม มันจะหอม เริ่มหอมนะครับ พอเริ่มหอมก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ ต่อด้วยน้ำปลานะครับ แล้วก็ใส่ไก่หรือหมูลงไปนะครับ ผัดให้สุกนะครับ นี่นะครับ พอเดือดแล้วเราก็ใส่ทุกอย่างลงไปเลยนะครับ ก็เริ่มจาก ใส่ผักบุ้งลงไป นะครับ เมื่อเราใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวปิดฝาไว้พักหนึ่งแล้วเดี๋ยวเรามาเปิดดูนะครับ แล้วก็พร้อมกินได้นะครับ